ตำบลนาแสงชุมชนเข้มแข็งมีคุณค่า ด้วยมีพระสงฆ์นักพัฒ
ยินดีต้อนรับสู่ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ ด้วยความยินดียิ่ง ตำบลนาแสงแยกจากตำบลนาสะแบง อำเภอศรีวิไล เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อยู่ในเขตการปกครองขององค์การบริหารส่วนตำบลนาแสง ประกอบด้วย เก้า หมู่บ้าน มีสถานบริการสาธารณสุขจำนวน สอง แห่ง คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแสง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาคำแคน อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอศรีวิไล สิบเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดบึงกาฬ ห้าสิบสี่ กิโลเมตร ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม คือทำสวนยางพาราและทำนา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแสง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหกแปด หมู่หนึ่ง ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล มีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด เก้า คน พยาบาลเวชปฏิบัติ หนึ่ง คน นักวิชาการสาธารณสุข สอง คน แพทย์แผนไทย หนึ่ง คน ทันตาภิบาล หนึ่ง คน ผู้ช่วยทันตแพทย์ หนึ่ง คน พนักงานธุรการ หนึ่ง คน พนักงานทำความสะอาด หนึ่ง คน โดยมีนายบุญล้อมผ่านสวัย นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแสง รับผิดชอบ เจ็ด หมู่บ้าน มีประชากร สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน มีจำนวน สองพันสี่สิบสอง หลังคาเรือน มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หนึ่งร้อยสิบสอง คน โดยสัดส่วนพยาบาลเวชปฏิบัติต่อประชากรรวมคิดเป็น หนึ่งต่อ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแสงได้มีการพัฒนาในเรื่องของงานวิชาการ งานบริหารงานสร้างเสริมสุขภาพ และงานบริการที่มีคุณภาพมาโดยตลอด โดยมีวิสัยทัศน์ที่ว่า บริการมาตรฐาน เน้นใกล้บ้านใกล้ใจ ภาคีเครือข่ายเข้มแข็ง โดยมีการกำหนดพันธกิจร่วมกันเพื่อมุ่งสู่วิสัยทัศน์ที่ตั้งไว้ การดำเนินงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแสง เพื่อพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตามเกณฑ์คุณภาพรพสตติดดาว และเพื่อการบรรลุเป้าหมาย ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน การนำองค์กรและการจัดการดี การพัฒนาระบบเครือข่ายสุขภาพตำบลนาแสง มีการทำงานร่วมกันภายใต้ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการ โดยคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ โดยมีนายโกเมนชาลี นายอำเภอศรีวิไลเป็นประธาน มีคณะกรรมการบริหารในระดับเครือข่ายสุขภาพอำเภอศรีวิไล ซึ่งบริหารงานโดย นายแพทย์กฤษณพงษ์ชุมพล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีวิไล และนายศักดินันท์ดวงตา รักษาราชการแทนสาธารณสุขอำเภอศรีวิไล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแสง มีคณะกรรมการพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รวมทั้งกรรมการแก้ไขปัญหาสุขภาพในระดับพื้นที่ โดยมีอาจารย์ดอกเตอร์นิรันดร์นวนิช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาแสง เป็นประธาน และมีส่วนสำคัญในการนำภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนระบบสุขภาพตำบลนาแสง ซึ่งท่านมีต้นทุนมีข้อมูลในการขับเคลื่อนระบบสุขภาพ ชาวตำบลนาแสงอยู่ก่อนแล้ว สมัยเมื่อบวชเป็นพระสงฆ์จนได้รับรางวัลหลายรางวัล โดยเฉพาะได้รับรางวัลนักสุขศึกษาดีเด่นระดับประเทศ นอกจากนั้นการพัฒนาเกณฑ์คุณภาพติดดาว คปสอศรีวิไล จัดแต่งตั้งทีมพี่เลี้ยงร่วมวิเคราะห์ส่วนขาด และวางแผนการพัฒนาการดำเนินการพัฒนาและประเมินผลการพัฒนา การจัดการด้านสิ่งแวดล้อมภายในและภายนอกอาคาร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแสง เจ้าหน้าที่ผ่านการอบรม ห้าส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และผ่านการประเมินรอบที่หนึ่งด้านสสสาง และสสะอาด และรอรับการประเมินรอบที่สอง คือสสะดวก เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประสานงานดี ภาคีมีส่วนร่วม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแสงร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการประชุมประชาคม เพื่อให้ได้มาซึ่งประเด็นปัญหาของชุมชน เพื่อร่วมกันแก้ไขเร่งด่วน ซึ่งได้ประเด็นปัญหาคือ หนึ่ง การจัดบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย และ สอง การเฝ้าระวังป้องกันและการดูแลรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งได้ดำเนินงานแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วน จากบริบทของตำบลนาแสง แยกประชากรตามกลุ่มวัยจะเห็นได้ว่า กลุ่มประชากรผู้สูงอายุมีจำนวนมาก และจากการแยกกลุ่มผู้สูงอายุ ก็จะเห็นว่ากลุ่มผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในตำบลนาแสง ก็มีมากขึ้นจึงได้เกิดประเด็นปัญหาและนำมาพัฒนา คือการจัดระบบบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย โดยเครือข่ายแต่ละเครือข่าย มีหน้าที่ที่แตกต่างกัน โรงพยาบาลศรีวิไลเป็นที่ปรึกษาเป็นพี่เลี้ยงในการดูแล และลงเยี่ยมพร้อมทั้งสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์ต่างๆที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วย สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ วางแผนสนับสนุน นิเทศติดตาม องค์การบริหารส่วนตำบลนาแสง สนับสนุนงบประมาณในด้านต่างๆ เช่น ในเคสที่มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย อปท.สนับสนุนงบประมาณ ชาวบ้านช่วยในด้านแรงงานสำหรับก่อสร้างเพิ่มเติม ที่ผ่านมามีการปรับพื้นบ้านและปรับปรุงห้องน้ำ ผู้นำชุมชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ แก้ปัญหาที่ซับซ้อน อสม.เป็นผู้ประสานระหว่างผู้ป่วยกับเจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งเยี่ยมติดตามค้นหาผู้ป่วย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแสง ประสานงานทุกภาคส่วน จัดทำโครงการติดตามเยี่ยมเสริมพลังทั้งผู้ป่วยและญาติ การมุ่งเน้นทรัพยากรบุคคล มีการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมในการทำงาน จัดระบบสนับสนุนการดำเนินงาน ทำให้บุคลากรในองค์กรมีความสุขในการทำงาน มีแรงจูงใจในการปฏิบัติงานที่ดี มีแผนให้เจ้าหน้าที่มีการอบรมพัฒนาด้านวิชาการ ความรู้เพิ่มเติมทุกปี และจากการสรุปผลของโปรแกรม Happynometer โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแสง ผ่านด้านต่างๆอยู่ในระดับที่ดี ซึ่งด้านที่สูงคือ Happy Heart และ Happy Family ส่วนด้านที่ต่ำที่สุดคือ Happy Money การจัดระบบบริการครอบคลุมประเภทของประชากรทุกกลุ่มวัย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแสง มีการจัดระบบบริการในหน่วยบริการ ให้บริการผู้ป่วยทุกกลุ่มวัย ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยผู้สูงอายุ ที่ให้ผู้รับบริการเข้าถึงง่าย งานอุบัติเหตุฉุกเฉิน งานผู้ป่วยนอก งานฝากครรภ์ งานเวลชายคลินิก งาน เอ็น ซี ดี รวมไปจนถึงงานให้คำปรึกษา โดยมีการจัดสถานที่ตามเกณฑ์มาตรฐาน แยกเป็นสัดส่วนชัดเจน ในเรื่องของการดูแลในโรคที่สำคัญ มี ซี พี จี จากโรงพยาบาลศรีวิไล ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย มีช่องทางการส่งเคสการปรึกษาเคส โดยผ่านช่องทางไลน์ มีตารางการให้บริการของแต่ละคลินิกชัดเจน ในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์ ในระบบสนับสนุน โรงพยาบาลแม่ข่ายมีการจัดพี่เลี้ยงแต่ละสาขาวิชาชีพ ในแต่ละหน่วยบริการ เช่น แพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร กายภาพ แผนไทย ห้องชันสูตร ระบบข้อมูลสารสนเทศ รวมถึงงานควบคุมและป้องกันการติดเชื้อ การให้บริการในชุมชน มีการให้บริการในเรื่องของการดูแลต่อเนื่อง ซี โอ ซี เรื่องระบบการสอบสวนโรคในโรคที่มีการระบาด โดยทีม เอส อาร์ อาร์ ที และมีการจัดให้บริการรับผู้ป่วยถึงบ้าน โดยผ่านระบบ หนึ่งหกหกเก้า ส่วนในกลุ่มโรคที่ต้องเฝ้าระวังในกลุ่มเสี่ยง มีการจัดบริการให้เข้าถึงง่าย โดยแบ่งให้นสคประจำหมู่บ้าน และอสมประจำคุ้มรับผิดชอบ ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและส่งพบแพทย์ตามลำดับ ในระบบสามหมอ ซึ่งณวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแสง ขีดข้อมูลสามหมอได้ แปดสิบห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ และปัจจุบันสามารถสื่อสารกันทางโทรศัพท์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และกลุ่มโรคที่ต้องเฝ้าระวังมี ซี พี จี ที่ใช้ร่วมกันทั้งครับ มีการลงเยี่ยมบ้านผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง ร่วมกับทีมสหสาขาวิชาชีพของครับ ร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยทุกงานที่ทำได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายทุกภาคส่วน ทุกอย่างถือเป็นจุดแข็งหรือเป็นปัจจัยในการพัฒนาของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแสงต่อไป ปัจจุบันโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแสง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาคำแคน เป็นเครือข่ายบริการปฐมภูมิ ที่ผ่านเกณฑ์การขึ้นทะเบียนหน่วยบริการปฐมภูมิ ตามพระราชบัญญัติระบบสุขภาพปฐมภูมิ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายแพทย์กฤษณพงษ์ชุมพล เป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว แต่ปัจจุบันยังลองใช้การตรวจผ่านระบบ telemedicine ทดสอบระบบในกลุ่ม เอ็น ซี ดี โดยผู้ป่วยไม่ต้องไปโรงพยาบาล แพทย์ให้คำปรึกษา สั่งยาผ่านระบบออนคลาวด์ นวัตกรรมงานวิจัยและจัดการองค์ความรู้ งานวิจัยเรื่อง ปัจจัยที่มีผลต่อการดำเนินงานตำบลจัดการสุขภาพ ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ กรณีศึกษา การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า โดยนายบุญล้อมพานสวัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแสง โดยได้รับเอกสารรับรองโครงการวิจัยจากคณะกรรมการพิจารณาจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ เอกสารรับรองเลขที่ บี เค พี เอช สองศูนย์สองหนึ่ง ขีดศูนย์สี่สาม เป็นงานวิจัยเชิงพรรณนา Development Research โดยศึกษาสถานการณ์เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในปัจจุบันของพื้นที่ตำบลนาแสงทั้งเจ็ดหมู่บ้าน รวมไปถึงพัฒนาความรู้สู่ภาคีเครือข่าย โดยการบูรณาการสร้างความร่วมมือในการจัดการภาวะวิกฤตเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พื้นที่การศึกษา ตำบลนาแสง เจ็ดหมู่บ้านในเขตรับผิดชอบ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ทราบรูปแบบการดำเนินงานตำบลจัดการสุขภาพ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สอง ทราบรูปแบบการบูรณาการและการสร้างความร่วมมือในการดำเนินงานตำบลจัดการสุขภาพ ปัจจุบันงานวิจัยกำลังอยู่ในช่วงการดำเนินการจัดเก็บข้อมูล การทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายของตำบลนาแสง ยังมีอีกหลายเรื่องที่น่าประทับใจและอยากจะชื่นชม ชุมชนแห่งนี้ เช่น การให้ความร่วมมือ การให้ความช่วยเหลือของชุมชน ภาคีเครือข่ายในช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เราเดินผ่านมาด้วยความภาคภูมิใจ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำบลนาแสงของเราเป็นส่วนหนึ่งร่วมกับภาคีเครือข่ายอำเภอศรีวิไล ร่วมสร้างกองทุนผู้ป่วยภาวะพึ่งพิงอำเภอศรีวิไล โดยทำกิจกรรม วิ่งเดินปั่น โดยมีคนเข้าร่วมงานและร่วมบริจาคทั้งเงินและครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ได้งบประมาณกว่า สามล้านบาท ทุกวันนี้ครุภัณฑ์และการเยี่ยมดูแลและให้กำลังใจ ยังทำสม่ำเสมอทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่มาเยี่ยมเยือน พวกเราชุมชนนาแสงจะน้อมรับในทุกคำแนะนำเพื่อโอกาสในการพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งนี้และชุมชนแห่งนี้ เพราะที่นี่คือนาแสง บ้านเรา
ปลูกข้าวปลูกปาล์มถิ่นสาวงามแดนยางพาราน้องบ่มางงแหล่งพันธุ์ปลามาพัฒนานาแสงบ้านเฮา ร่างกายแข็งแรงเพราะเจ้านาแสงสรรสร้างเต้นแอโรบิก ยืดยางรำไม้พลองของซุ้มผู้เฒ่า